รายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับ ทราบหรือไม่ครับว่าคนที่เสนอชื่อฝ่ายธนาคารแห่งประเทศไทยนายกุลิศสมบัติศิริกับนายสุรพลสุรพลนิติไกรพจน์นะครับ ก็คือนายเศรษฐพุฒิสุทธิวาทนฤพุฒิครับ ซึ่งเราก็นึกว่าจะมีใครที่เสนอขึ้นมาจากฝั่งธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ปรากฏว่าสุรพลนิติไกรพจน์กับกุลิศสมบัติศิริเนี่ยนะครับ ก็คือคนที่จะมาแข่งกับคุณกิตติรัตน์ ณ ระนอง มาเจอข้อความใน The Standard นะครับ คนที่ final สุดท้ายและทุบโต๊ะเคาะเลย ก็คือดอกเตอร์เศรษฐพุฒิสุทธิวัฒน์นฤพุฒิ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็เมื่อส่งไปแล้วนะครับ ก็คงจะรู้ว่าทั้งสองท่านคุณกุลิศสมบัติศิริอดีตปลัดกระทรวงพลังงาน และศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุรพลนิติไกรพจน์ คงจะสู้คุณกิตติรัตน์ ณ ระนองไม่ได้นะครับ ถ้าเทียบฟอร์มกันดูแล้ว แต่ท้ายที่สุดเราก็รู้แล้วครับว่าคุณเศรษฐพุฒิสุทธิวัฒน์นฤพุฒิก็คือคนที่เสนอชื่อเข้าไปนั่นเองนะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจเมื่อเสนอเข้าไปแล้วก็จะต้องผ่านการพิจารณาจากทั้งเจ็ดท่านนี้นะครับ ซึ่งเป็นคณะกรรมการสรรหา ก็คือดอกเตอร์สถิตลิ่มพงษ์พันธ์อดีตปลัดกระทรวงการคลังสองคุณบุญยฤทธิ์กัลยาณมิตรปลัดกระทรวงพาณิชย์สามคุณวิทูลสิมโชคดีอะไรปลัดกระทรวงการคลังสี่คุณวรวิทย์จำปีรัตน์ผู้อำนวยการอดีตผู้อำนวยการสำนักงบประมาณห้าคุณอัจฉาจารุจินดาอดีตเลขากฤษฎีกาหกคุณประกรณ์มาลากุลณอยุธยาอดีตกลตและเจ็ดคุณสุรพลทวีชัยการอดีตเลขาประกันภัยคปภนะครับ สุดท้ายก็คนที่มาแน่นอนก็คือคุณกิตติรัตน์ ณ ระนอง แล้วก็มีม็อบอดีตผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเข้ามาม็อบของนักเศรษฐศาสตร์เพื่อสังคมนะครับม็อบกองทัพธรรมก็คงจะรู้ว่าแพ้แน่นอนนะครับ ก็เลยออกมาสร้างกระแสแต่สุดท้ายที่ผมทำคลิปนี้ก็คือผมได้รู้แล้วว่าคนที่ final สุดท้ายส่งชื่อนายกุลิศกับนายสุรพลนิติไกรพจน์ก็คือนายเศรษฐพุฒิสุทธิวาทนฤพุฒิขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ